สวัสดีจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้เลียมกับเดียวก็จะมากินซาซิมิกุ้งมังกรตัวใหญ่เท่าแขนนะคะทุกคน ใหญ่มากสองตัว เดี๋ยวก็เคยกิน
ครั้งแรก
ใช่แล้วทุกคน เพราะว่าเดียวบอกว่าอยากลองมากเลย เพราะว่าเดียวไม่เคยกิน เดียวก็เลยสั่งเลยทุกคนจัดให้น้องเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง สีสันสุดแซ่บ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะ เนื้อขาวๆนะทุกคน เดี๋ยวจัดไป เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะทุกคน เพราะว่าที่เดียวหายไปเพราะว่าเล่นกีฬาแล้วปวดขา
โอ้เนื้อขาวมาก
เออ เอ้ย นี่เลยทุกคน น้ำจิ้มเผ็ดเด้อพี่บอกเลย
อ่ะจิ้มเยอะด้วย
<laughs> บอกช้าไปใช่ไหมอืม
อืม
อร่อย แซ่บ เนื้อมีความหวาน
นุ่มเคี้ยวง่ายแล้ว
เออบอกแล้วละลายในปาก พูดเวอร์ไปเดี๋ยวก็บอกว่ากุ้งละลายในปาก
หาว่าโม้ย
อืมมันแบบว่า เนื้อมันนุ่มๆเหมือนเดียว กินแบบว่า ไม่เป็นเมือก ไม่เหม็นคาว เนื้อแบบค่อนข้างที่หวานทุกคน
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
ถูกใจเดียวเลยทุกคน เพราะว่าอะไรไหม มันกินอะไรแล้วชอบแบบติดคอติดฟันอะไรเงี้ย อร่อยไหมถามจริง
อร่อย
ของอะไรที่เราไม่เคยกินเราก็ต้องกิน เกิดมาแล้วนะทุกคน เกิดมาแล้วก็ต้องกินให้ได้
โอ้
ใจจริงนะอยากได้กุ้งมังกรเจ็ดสีมากเลยทุกคน แต่ว่าเงินเรามันไม่ถึงไง มันแพงจัด เอาไว้สักวันก่อนทุกคน เพราะเรียมจะต้องลองให้ได้
กุ้งอะไรนะ
กุ้งมังกรเจ็ดสี กุ้งมังกรนั่นแหละ แต่เป็นเจ็ดสีอ่ะ
สายลุงอะ
อืม นั่นแหละ ที่ช่องดังๆเขากินกันอ่ะ
โอ้ผักดิบ
ตาแจ้งเลยจ้ะ เดี๋ยวเห็นมันมองหน้าเราไหมเนี่ย <laughs>
กุ้งแอบมองหน้า
จะมาเกี่ยวกัน คือมันตายแล้วทุกคน ไม่ได้มาตายกับเรียมนะ ตายอยู่กับเขาแล้ว เรียมสั่งมา นู่นจากภาคใต้เลย ระนอง
มาไกลมาไกล
มาไกลทุกคน สองวันเรากว่าจะถึงกว่าจะได้กินอ่ะ กว่าได้กินก็รีบจัดเลย อยาก ไม่ได้กินนานละ ปีตั้งแต่เป็นปีแล้วแหละทุกคน ปีที่แล้วอ่ะ ขึ้นปีใหม่ยังไม่ได้กินเลย
ฮะ
ฮะ
สั่งแต่ปีที่แล้ว
ไม่ หมายถึงว่า ขึ้นปีใหม่มา ปีหกสี่เนี่ยยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ นึกว่า
กินแต่ปีหกสิบสาม
นึกว่าสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้เพิ่งกิน
เฮ้ย ปีนี้ปีอะไรวะ
หกสี่
อืมถูกละ กินแต่ปีที่แล้ว ซาซิมิกุ้งมังกร ปีแรก แห่งปี งง
พูดวกวน
<laughs> อืม จริงๆนะทุกคนแบบ งงมันพูดอะไรอะ ทุกวันเนี้ย แล้วเหมือนแบบ สมองไม่ค่อยสั่งงาน แล้วบอกว่าพอเราพูดว่าสมองไม่ค่อยสั่งงาน นั่นแหละกินแต่ของดิบๆนั่นแหละพูดไปก่อน กันกันกันดราม่า
กันไว้ก่อน
สมองไม่ค่อยสั่งงานเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งทำงานเยอะมากเลยทุกคน มีทำงานก่อสร้างอะ เดี๋ยวมีคนมาถามมาคนมาบอกพี่บอกว่า ว่าแล้วทำไมถึงตัวไม่อ้วนสักทีพยาธิเยอะนี่เองเขาก็กินแต่ของดิบๆวะซัน มันไม่ใช่งั้นนะทุกคน บ้านเรียมมันคือหุ่นกันเนี่ย เหมือนเรียมกันทุกคน พวกเขาไม่กินของดิบด้วย แต่หุ่นอะเหมือนเรียม แม่เรียมก็ตัวเท่านี้ พ่อมันก็ตัวไม่ใหญ่ จ้ะ หุ่นดีอะ <laughs> มีเดียวแหละ อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าพ่อเดียวเป็นคนตัวใหญ่ เผ็ดไหม
เผ็ด ขนาดเผ็ดนะเนี่ยดูจิ้ม
แต่น้ำจิ้ม อร่อยมาก
อืม อันนี้คือ ถั่วงอกสายพันธุ์ใหม่
ชื่นใจใช่ กินแบบไม่มีติดฟันติดเหงือกเลยกลืนกุลวกกุลวกได้เลย กินกุ้งขาวเดียวมันยังมีแบบค่อนข้างที่แบบว่า
เหนียว
อืมแต่กินกุ้งนี้คือ ไม่เหนียวไม่คาว เดี๋ยวรู้ไหมว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีเขาอะ เขากินเลือดมันเลยนะ กินเลือดกุ้งเนี่ยเลือดกุ้งจะเป็นสีขาวๆเขาจะ ปาดคอเราเอาเลือดอะ ใส่ในแก้วแล้วก็ใส่อะไรไม่รู้ว่าน้ำอะไรวะ นั่นแหละแล้วเขาก็ซด
เนื้อมันเป็นสีสีไหม
เนื้อไม่เป็นสีเนื้อเป็นสีขาวเอ้ยไม่ใช่ เนื้ออะไรเนื้อหรือน้ำ
เนื้อกุ้งอ่ะ
เนื้อเป็นสีเรานี่แหละ เหมือนกันเลยแต่ว่าแค่แบบพวกกระดองพวกอะไรเงี้ยเป็นเจ็ดสีอ่ะ
อ๋อ
อืมมันนี่เจ็ดแสง
ถ้าเนื้อมันเจ็ดสีน่าจะดีนะ
อืม อยากจะอร่อยกว่าหรือเปล่าปอกไม่รู้นะถ้าไม่เคยกิน มันอาจจะแพงเพราะว่ามันอัปเกรดไง หลายสี ระหว่างของแบบนี้กับของแซ่บชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ของแซ่บแบบไหน
ของแซ่บก็คือตำไง
ชอบทั้งสองอย่าง
ไม่มีอะไรที่ไม่เดี๋ยวไม่ชอบนะทุกคน ชวนกินเลยนะ กินได้หมด ได้หมดถ้าหิวถ้าไม่แบบว่า ถ้าไม่แย่นะแบบคือเดี๋ยวต้องแบบตอนเย็นจะซ้อมกีฬาค่ะทุกคน ถ้าเป็นท่าเดียวแย่นะ แล้วก็จะ ปวดหัวเด้อวันนี้ไม่ได้ถ่าย ยังก็จะต้องสลับคนถ่ายไงเพราะกินคนเดียวมันก็เหงาไงทุกคนกินคนเดียวใช่ไหมมันเหงา อือหือ ก็ เร็วๆนี้แหละทุกคน เร็วๆแต่ตอนไหนไม่รู้นะ น้องก็จะเปิดช่องเหมือนกันแต่ว่า ก็ รอดูก่อน เดียวกินดิบค่ะ <laughs> พี่เคยอะเอาไปผัดข้าวอะก็อร่อยนะเนี่ย แต่อยากจะบอกเลยว่าเอาไปกินสุกแล้วไม่อร่อยเดียว ที่พี่เคยเอาไปนึ่งใช่ไหม ไม่อร่อยหรอก เนื้อมันไม่ไม่ค่อยไม่ไม่อร่อยเลยอะเออ
อิ่ม อิ่มแล้วแหละ
อืม มันก็เลย
ฟันหักแล้ว
อืม อิ่มไหมเหรอ อิ่มจริงด้วย
ชิ้น ชิ้นสุดท้ายไง
จัดเลย เสียดายโหตัวลงไม่ใช่ถูกถูกแล้วเนี่ย เห็นนะ เป็นมังกรมังกรสีแบบเนี้ย เท่าไหร่อะ โลละ โลเท่าไหร่วะ
แปดพัน
ไม่ถึง เก้าร้อย โลละเก้าร้อยทุกคน ไหนแบบค่าส่งอีก แต่อยากกินไง ก็เลยต้องสั่ง โอเคจ้ะทุกคน เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรียมกับน้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า